แถลงการร่วมองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะกรรมการนักศึกษา 26 คณะ สถาบันวิทยาลัยและหลักสูตร ชุมนุมชมรมและกลุ่มอิสระมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ 13 กลุ่ม เรื่องเรียกร้องผู้มีอำนาจและพรรคการเมืองให้จัดตั้งรัฐบาลตามเจตนารมณ์ของประชาชน จงพึงระลึกถึงอนาคตของประเทศชาติและความสง่างามในวิถีทางประชาธิปไตย นับเป็นเวลากว่า 3 ปีแล้วตั้งแต่การชุมนุมธรรมศาสตร์จะไม่ทนในวันที่ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เพดานทางการเมืองของประเทศไทยณช่วงเวลานั้นได้ถูกท้าทายอย่างที่ไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ท้องถนนเนืองแน่นไปด้วยนักศึกษาประชาชนรวมถึงผู้คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางการเมืองและเศรษฐกิจที่มีปัญหาในประเทศของเรา แม้การต่อสู้ในห้วงเวลาดังกล่าวจะไม่สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมได้แต่การกระทำดังกล่าวได้ปลุกจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ขึ้นอีกครั้งและจะไม่มีวันดับสูญไป การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไปพ.ศ. 256 นับเป็นความหวังต่อการเปลี่ยนแปลงในระบบ แต่กลับเป็นอีกครั้งที่ความต้องการของประชาชนได้ถูกบดขยี้เพราะแม้ฉันทามติของประชาชนเด่นชัดสะท้อนผ่านคูหาเลือกตั้งอย่างไร แต่ก็เหมือนกับไม่มีความหมายใดๆที่จะทำให้ผู้มีอำนาจที่แท้จริงในประเทศแห่งนี้รู้สึกสะสมแม้แต่น้อย กระบวนการตุลาการภิวัตน์ทำให้อำนาจของศาลและองค์กรอิสระมีสิทธิเด็ดขาดในการชี้นำความเป็นไปของการเมืองสู่หนทางที่เลวร้ายลงเรื่อยๆเช่นเดียวกับการทำหน้าที่ของวุฒิสภาในการดำเนินการขัดขวางก้าวเดินของระบบประชาธิปไตยในประเทศไทยโดยทำหน้าที่ได้อย่างขยันขันแข็งแม้ไม่มียางอายนับตั้งแต่ถูกแต่งตั้งขึ้นมาโดยรัฐบาลของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ทั้งหมดนับเป็นความรู้สึกที่ทำให้ผู้คนในสังคมเกิดความคับแค้นใจพร้อมกับตั้งคำถามว่าประเทศไทยเป็นของใครกัน
วิกฤตการณ์ภายหลังการเลือกตั้งที่ทำให้ประชาชนไม่สามารถมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากความเห็นชอบของประชาชนส่วนใหญ่ได้ นับเป็นผลลัพธ์อันเกิดเป็นรูปธรรมที่เกิดจากการรัฐประหารและการเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองของเหล่าขุนศึกศักดินาเหนือการเมืองไทย ในวันนี้พวกเราประชาชนขอเรียกร้องไปถึงผู้มีอำนาจและพรรคการเมืองที่กำลังมุ่งหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลในนามของประชาชน ให้พึงระลึกถึงอนาคตของประเทศชาติและความสง่างามในวิถีทางประชาธิปไตย ไม่มีประโยชน์อันใดที่จะเหนี่ยวรั้งความเข็มนาฬิกาไม่ให้หมุนเดินต่อไปข้างหน้า วันนี้พวกเราขอประกาศจุดยืนว่า ไม่ว่าอย่างไรพวกเราก็จะไม่ยอมแพ้ พวกเราจะต่อสู้ทุกวิถีทางเพื่อโค่นล้มความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ภายใต้โครงสร้างทางการเมืองอันบิดเบี้ยวในสังคมไทย พวกเราจะต่อสู้ผ่านคูหาเลือกตั้ง พวกเราจะต่อสู้บนท้องถนน พวกเราจะต่อสู้ด้วยวาจาและความคิดตามสิทธิและเสรีภาพที่มนุษย์ทุกคนพึงมีภายใต้กฎกติกาอันเป็นธรรม ทั้งหมดนี้คือจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์กับการต่อสู้ที่ไม่มีวันสูญสลาย เพราะความอดทนของผู้คนมีจำกัด ธรรมศาสตร์ของเราจึงขอยืนตรงและไม่อดทนอีกต่อไป ธรรมศาสตร์จะไม่ทนและขอพบกันอีกเร็วๆนี้
ทุกคนชู3นิ้วขึ้นมาครับ พร้อม พูดตามผมนะครับ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ศักดินาจงพินาศ ประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกคนครับ